Coming out of my cage and I've been doing just fine. Gotta be down.
Beauty Healthy by Jeab Jeab Mango มีโอกาสไปที่สนามแข่งโกคาร์ทบริหารพัทยา กับแมตช์การแข่งขันโกคาร์ท Tissot Six Hour Race of Thailand กับการแข่งขันโกคาร์ทที่ขอเรียกว่ามาราธอนจริงๆค่ะ เพราะต้องขับต่อเนื่องกันกว่า 6 ชั่วโมงเต็ม ถึงแม้ว่าจะเปลี่ยนตัวคนขับได้ก็เหอะ เพราะเป็นการแข่งขันแบบประเภททีม งานนี้พระเอกจากภาพยนตร์สยองขวัญ9วัด เจมส์ แมคกี้ก็มาขับรถแข่งกับเขาด้วย เราก็เลยต้องไปถามถึงไลฟ์สไตล์รวมถึงการจับจ่ายเวลาในวันว่าง และเคล็ดลับต่างๆในการดูแลสุขภาพของเขาค่ะ
กินคาร์โบไฮเดรตกินพวกพาสต้า ก็ต้องให้ร่างกายเราพร้อมอะครับผม
คุณผู้ชมคะที่เจมส์จำเป็นต้องกินคาร์โบไฮเดรตเตรียมพร้อมเอาไว้สำหรับวันที่ต้องใช้พลังงานมากก็เพราะว่าในการขับโกคาร์ทแบบข้ามคืนนั้นเหนื่อยเอาการแถมยังใช้พลังงานมากอีกด้วยคนที่เคยขับรถระยะทางไกลทราบนะคะว่ายิ่งระยะทางเวลาในการขับประคองรถมากขึ้นเท่าไหร่ยิ่งทำให้ผู้ขับขี่เพลียได้มากขึ้นเท่านั้นค่ะและการรับประทานคาร์โบไฮเดรตจึงเพื่อให้พลังงานและความอบอุ่นแก่ร่างกายเป็นพลังงานที่จะถูกร่างกายนำมาใช้ก่อนสารอาหารประเภทไขมันและโปรตีนด้วยล่ะค่ะแต่ถ้าร่างกายรับประทานพวกคาร์โบไฮเดรตมากเกินไปส่วนเกินที่ไม่ได้แปรเปลี่ยนเป็นพลังงานนำไปใช้นั้นก็จะถูกเปลี่ยนเป็นไขมันสะสมไว้ตามเนื้อเยื่อต่างๆของร่างกายแล้วก็จะถูกดึงนำมาใช้เมื่อร่างกายขาดแคลนพลังงานแต่ถ้าสะสมมากเกินไปก็อาจเป็นโรคอ้วนได้นะคะหลายๆคนเวลาที่ลดน้ำหนักจึงงดอาหารจำพวกแป้งหรือว่าคาร์โบไฮเดรตในมื้อเย็นไงล่ะคะ กลับมาพูดคุยกับเจมส์ แมคกี้กันต่อดีกว่าค่ะแล้วนอกจากการขับโกคาร์ทแล้วเจมส์ยังปลื้มกับการเล่นกีฬาประเภทไหนอีกบ้างล่ะคะ
ดำน้ำก็ชอบ เล่นกีฬามาหลายหลายชนิดพอสมควรนะฮะก็โต้คลื่นก็ได้หรือไม่ก็เรือคายัก คายักทะเลอะไรอย่างเงี้ยครับ ปีนหน้าผา จักรยานเมื่อก่อนก็แข่งระดับทีมชาตินะครับเสือภูเขาอะครับผมแข่งมาเกือบ4 ปีอะครับ ก็ชอบอะไรที่โหดๆเร็วๆอะฮะ
การดูแลสุขภาพสำหรับคนที่ชื่นชอบกีฬาที่ต้องใช้พละกำลังมากๆแถมยังออกแนวโหดๆลุยๆแล้วก็ความพร้อมของร่างกายเป็นเรื่องที่สำคัญไม่ควรหักโหมที่จะเล่นโดยเฉพาะเวลาที่ร่างกายไม่พร้อมอย่าฝืนเล่นโดยเด็ดขาดไม่งั้นแทนที่จะออกกำลังกายเป็นคุณอาจให้โทษแทนได้นะคะและยังเป็นเรื่องของการศึกษาข้อควรระวังในการเล่นกีฬาในแต่ละประเภทด้วยก็จำเป็นมากอย่างเช่นการดำน้ำไม่แนะนำคนที่เป็นโรคเกี่ยวกับการหายใจและการหมุนเวียนเลือดดำน้ำเพราะอาจเกิดอันตรายต่อสุขภาพได้ง่ายเป็นต้นค่ะ วันว่างของเจมส์นอกจากการเล่นกีฬาแบบ extreme แล้วใช้เวลากับวันพักผ่อนทำอะไรบ้างล่ะคะ
วันว่างเนี้ยชอบทำอะไรก็ ดูหนัง ไม่ก็ไปฟิตเนส หรือไม่ก็ หลายอย่างครับผมชอบสร้างพวกรถทามิยาพวกโมเดลอะไรอย่างเงี้ยฮะใช้กาวทาสีพ่นสีเอาอะไรอย่างเงี้ย
วันสบายๆก็ยังแอบไปเล่นฟิตเนสอีกนะคะเจมส์เชื่อแล้วล่ะค่ะว่าหลงใหลในการเล่นกีฬาจริงๆ แล้วเรื่องของการกินอาหารเสริมล่ะคะสำหรับ sportman แบบเจมส์แล้ว ต้องมีกินเสริมบ้างหรือเปล่าคะเนี่ย
ก็มีอาหารเสริมอะครับมีอาหารเสริมมีน้ำน้ำน้ำเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยฮะตื่นเช้ามาก็ดื่มสัก2-3แก้วคืออัดไปเลยฮะแล้ว ในวันหนึ่งเนี้ยเราจะรู้สึก ความเปลี่ยนแปลงจริงฮะคือถ้าดื่มน้ำเยอะตอนเช้ามันจะกระตุ้นระบบเผาผลาญ เพิ่มขึ้นประมาณ 25%ถึงประมาณเที่ยงบ่ายโมง ก็คือมันเป็นวิธีที่จะลดน้ำหนักด้วยอะครับก็ดื่มน้ำอาหารเสริมก็ไม่ได้ทุกวันนะเป็นบางวันสมมติว่าทำงานมันหนักผมก็จะกลับบ้านไปกินอาหารเสริมหลังข้าวฮะ
เรื่องของอาหารเสริมนี่ก็แล้วแต่ความเชื่อความชอบของแต่ละคนนะคะ บางคนเลือกรับประทานอาหารแบบใส่ใจมากๆ กินผักผลไม้ไม่ได้ขาด แต่ก็ยังเลือกกินวิตามินเสริมอยู่ดี แต่สำหรับบางคนที่อาจเป็นแบบเจมส์ก็คือ เลือกกินเฉพาะวันที่ทานผักผลไม้น้อย กินอาหารไม่ครบหมู่ ที่สำคัญเลยนะคะ ก็ต้องเลือกกินวิตามินในปริมาณที่พอเหมาะ ในระยะเวลาที่เหมาะสมด้วยค่ะ เพราะการทานวิตามินนั้นมีประโยชน์ แต่ถ้าทานมากจนเกินความจำเป็น เกินกำหนดก็อาจจะเกิดโทษต่อร่างกายได้ เช่น ถ้ากินวิตามิน A นะคะ หากกินมากเกินไปก็จะทำให้เกิดอาการปวดศีรษะ อ่อนเพลีย เบื่ออาหาร ผมร่วง ตับม้ามจะโต ปวดกระดูกได้ ส่วนวิตามินซีที่อาจมองว่าปลอดภัยนั้น หากกินเกินขนาดก็จะทำให้เกิดอาการคลื่นไส้ ท้องร่วง ตะคริว และเกิดนิ่วที่ไตได้ค่ะ แบบนี้ถ้าจะบอกว่าไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนที่แตกต่างกันนั้น ย่อมมีส่วนทำให้วิธีการในการดูแลสุขภาพและความงามย่อมแตกต่างกันไปด้วยถ้าจะจริงค่ะ เพียงแต่ว่าเราต้องมองหาจุดที่สมดุลและลงตัวด้วยนะคะ ทั้งเรื่องของการออกกำลังกายและอาหารเสริม ทั้งคู่เป็นสิ่งที่ดีและมีประโยชน์ แต่ก็ต้องระวังด้วย อย่าลืมหาข้อมูลก่อน แถมต้องเลือกกิน เลือกปฏิบัติให้เหมาะกับสุขภาพและช่วงวัยของคุณด้วยนะคะ ถึงจะเกิดประโยชน์อย่างแท้จริง แบบไม่มีผลข้างเคียงด้วยค่ะ สำหรับสัปดาห์หน้า Beauty Healthy by Jeab Jeab Mango จะมีเคล็ดลับสุขภาพและความงามอะไรมาฝากกัน อย่าลืมติดตามรับชมกันนะคะ